ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ตอน มหันตภัยคลื่นยักษ์สึนามิ
นี่ก็เป็นภาพตัวอย่างเหตุการณ์สึนามิที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทีนี้ก็แยกย้ายกันไปทำรายงานกลุ่มตามที่ครูสั่งนะคะ วันนี้กลับบ้านได้ค่ะ
ครับ
ครับ
นักเรียนทำความเคารพ
ขอบ
ขอบคุณครับคุณครู
ขอบคุณครับคุณคร
ู
เลิกเรียนแล้ว ไปเที่ยวเล่นที่ไหนกันดีพวกเรา
อืม คืองี้นะ DLTV พวกเราสี่คนต้องทำรายงานกลุ่มเกี่ยวกับภัยพิบัติสึนามินะ
DLTV ค้นหาข้อมูลช่วยพวกเราหน่อยได้ไหมล่ะ
สบม สบายมาก เอาเท่าที่ฉันรู้เลยนะ สึนามิเป็นคำภาษาญี่ปุ่น สึแปลว่าท่าเรือ อ่าวจอดเรือ นามิแปลว่าคลื่น ฉะนั้นสึนามิจึงมีความหมายว่าคลื่นอ่าวจอดเรือ คือคลื่นหรือกลุ่มคลื่นที่มีจุดกำเนิดอยู่ในเขตทะเลลึก สึนามิเกิดในทะเลจากการเคลื่อนตัวของพื้นมหาสมุทรในแนวดิ่ง ตรงรอยต่อของแผ่นธรณี แต่สึนามิไม่ได้เกิดขึ้นทุกครั้งจากสาเหตุดังกล่าว สึนามิสร้างความเสียหายใหญ่หลวงต่อชีวิตและทรัพย์สินของมนุษย์น่ะ เท่าที่เคยมีการบันทึกไว้ สึนามิเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อ สามพันหกร้อย ปีก่อน ทางตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนู่นแน่ ที่ฉันรู้ก็ประมาณนี้แหละ
โอ้โห นายนี่รู้เยอะกว่าพวกเราอีกนะเนี่ย นายต้องช่วยพวกเราค้นหาข้อมูลมาทำรายงานได้แน่ๆ
แต่การค้นหาข้อมูลของพวกเราในวันนี้ไม่ธรรมดานะ ฉันจะพาพวกนายไปถึงที่ที่เคยเกิดสึนามิในประเทศไทยเลย
ว้าว ฟังแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วอะ
โห สึนามิในประเทศไทยที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะนะ
ถูกต้องเลย นายก็มีความรู้รอบตัวกับเขาเหมือนกันนะเนี่ย พร้อมกันไหมทุกคน
พร้อม
งั้นไปกันเลย พลังแสงทะลุมิติ
โอ้โห
โอ้โห
สวนอนุสรณ์สถานบ้านน้ำเค็ม
สวนอนุสรณ์สถานบ้านน้ำเค็มจังหวัดพังงา
จังหวัดพังงา ที่นี่คือหนึ่งในสถานที่ที่เคยเกิดสึนามิใช่ไหม DLTV
ใช่แล้ว เดี๋ยวหาข้อมูลเพิ่มเติมให้ก่อนนะ พลังแห่งความคิด นี่ไงตามข้อมูลของกรมทรัพยากรธรณีเขาบอกว่า สำหรับประเทศไทยมีหกจังหวัดในฝั่งทะเลอันดามันที่ได้รับผลกระทบคือจังหวัดพังงาระนองกระบี่ภูเก็ตตรังและก็สตูล
ฉันขอถามแบบตรงๆนะ DLTV สึนามิคืออะไรกันแน่
ได้สิสึนามิเป็นคลื่นยักษ์ที่มีความยาวของคลื่นเป็นร้อยกิโลเมตรขึ้นไปเลยนะส่วนใหญ่จะเกิดบริเวณเดียวกับย่านที่เกิดแผ่นดินไหวในทะเลหรือชายฝั่งโดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสึนามิที่เกิดทั้งหมดมักอยู่ในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก ส่วนการเกิดก็มาได้จากหลายสาเหตุแต่สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการเคลื่อนตัวของพื้นมหาสมุทรในแนวดิ่งตรงรอยต่อของแผ่นธรณีจึงก่อให้มีแนวของรอยเลื่อนมีพลังอันเป็นแหล่งกำเนิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่หลังจากนั้นก็จะเกิดคลื่นยิ่งคลื่นเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งมากเท่าไหร่ความสูงของคลื่นก็จะเพิ่มขึ้นหลายเท่าตามสภาพภูมิลักษณ์ของชายฝั่งนั้นๆจนเขาเรียกกันว่าคลื่นยักษ์นั่นแหละ และมวลน้ำที่ซัดขึ้นมาที่ชายฝั่งอาจท่วมลึกเข้าไปบนแผ่นดินได้ไกลหลายร้อยเมตรจนมีผลกระทบร้ายแรงต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมนะ
แล้วสึนามิเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มันเกิดขึ้นได้ยังไงหรอ DLTV
ข้อมูลบอกไว้ว่าสึนามิครั้งนั้นเกิดจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด เก้าจุดศูนย์ ริกเตอร์ ที่ระดับความลึกจากพื้นท้องทะเลตั้ง ยี่สิบแปดจุดหก กิโลเมตรที่เกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซีย ทำให้เกิดคลื่นสึนามิแต่สึนามิไม่ได้เกิดขึ้นทุกครั้งที่เกิดแผ่นดินไหวใต้พื้นมหาสมุทรนะ เราต้องฟังประกาศเตือนภัยจากหน่วยงานต่างๆด้วย
นอกจากแผ่นดินไหวใต้ท้องทะเลแล้ว มีสาเหตุอื่นอีกไหมที่ทำให้เกิดสึนามิได้อีกนะ DLTV
มีสิก็อย่างเช่นการระเบิดรุนแรงของภูเขาไฟใต้ทะเลแผ่นดินถล่มขนาดใหญ่ในทะเลก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิได้เหมือนกัน
สวัสดีเด็กๆ มาเยี่ยมชมอนุสรณ์สถานบ้านน้ำเค็มกันเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใช่ครับ พวกเรามาศึกษาหาข้อมูลไปทำรายงาน เรื่องภัยพิบัติสึนามินะครับ พี่เล่าเหตุการณ์และให้ข้อมูลกับพวกเราได้ไหมครับ
ได้สิ วันที่เกิดสึนามิ พี่ก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยละ
งั้นเอาอย่างนี้นะในระหว่างที่พี่เจ้าหน้าที่เล่าฉันจะฉายภาพเหตุการณ์สึนามิไปพร้อมๆกันเลย พลังแสงนิมิตภาพ
เห็นแล้ว ดูดูไปก็เหมือนไม่มีอะไรผิดปกติเลยเนาะ นั่นไงนั่นไง ระดับน้ำทะเลลดลงผิดปกติมากเลย เหมือนน้ำลง เห็นชายหาดลึกลงไปไกลมาก
เหตุการณ์น้ำลดกระทันหันนี้เกิดขึ้นประมาณ เก้าโมงครึ่ง และนี่ถือเป็นสัญญาณเตือนภัยเกี่ยวกับสึนามิได้เลยนะ อีกอย่างเราสามารถสังเกตสัตว์บางชนิดอย่าง ม้า วัว ควาย จะมีความสามารถในการได้ยินดีกว่ามนุษย์ พวกมันจะตื่นตกใจและรีบวิ่งหาที่หลบภัยทันทีเลย
โอ้นี่พวกเราดูสิ เริ่มมีคลื่นเคลื่อนเข้ามาที่ชายฝั่งแล้ว
สึนามิครั้งนั้น ความรุนแรงและความสูงของคลื่นสูงที่สุดคือสูง สิบ เมตร แล้วคลื่นซัดเข้าฝั่งนานกว่า ยี่สิบ นาทีเลยละและเป็นเวลาประมาณ สาม ชั่วโมงที่คลื่นยักษ์สึนามิถาโถมเข้ามาสร้างความเสียหายทั้งชีวิตสิ่งแวดล้อมและทรัพย์สินที่มหาศาลมากๆเลยละ
โอ้โห น่ากลัวมากๆเลยเนาะพวกเรา พวกเราลงไปนั่งคุยเล่นริมชายหาดกันดีกว่าเนอะ
นั่งกันก่อนเด็กๆไม่ต้องกลัวนะเพราะคลื่นยักษ์สึนามิมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆหรอกนะ
DLTV นายพอมีวิธีเตรียมรับมือก่อนที่สึนามิจะเกิดบ้างมา
อย่างนี้นะ ก่อนเดินทางไปทะเลต้องเช็คสภาพอากาศ และสังเกตป้ายแสดงเขตเสี่ยงภัย และป้ายแสดงเส้นทางอพยพ ศึกษาพื้นที่แถวนั้นว่าเราสามารถเดินทางขึ้นที่สูงด้วยเส้นทางไหนได้บ้าง แล้วที่สำคัญเมื่อรู้สึกว่ามีแผ่นดินไหว หรือพบว่าระดับน้ำทะเลลดลงมากผิดปกติ หรือมองเห็นสันคลื่นเป็นกำแพงขนาดใหญ่ ก็ให้รีบอพยพไปยังบริเวณที่สูงที่มีสภาพมั่นคงแข็งแรงทันที ไม่ต้องรอประกาศแจ้งเตือนนะจำไว้ สำหรับชาวบ้านในพื้นที่เองก็เตรียมวางแผนในการฝึกซ้อมรับภัยสึนามิเป็นประจำทุกปี
แล้วถ้าเราหนีไม่ทัน เราต้องเอาตัวรอดอย่างไรครับพี่
จากประสบการณ์ตรงของพี่เลยนะ ถ้าหากมีประกาศเตือนภัยเมื่อไหร่ ให้อพยพทันที ต้องหนีไปยังพื้นที่สูง ยิ่งสูงยิ่งไกลจากชายฝั่งยิ่งดี แต่ถ้าหากโชคร้ายหนีไม่พ้นคลื่น ให้หาที่จับหรือเกาะที่สามารถลอยอยู่เหนือพื้นน้ำได้ แล้วถ้าตอนนั้นอยู่ในเรือ ให้รีบนำเรือออกไปกลางทะเล รอจนกว่าสถานการณ์จะยุติลง
แล้วหลังจากที่เกิดสึนามิไปแล้ว เราต้องทำอะไรกันบ้างเหรอคะพี่เจ้าหน้าที่
หลังจากคลื่นสึนามิผ่านไป ที่เหลือทิ้งไว้ก็คือความเสียหายอันใหญ่หลวง สิ่งแรกๆที่ต้องทำคือ ค้นหาผู้สูญหาย ผู้บาดเจ็บ และตรวจสอบความเสียหาย และความปลอดภัยของตัวบ้านก่อนที่จะกลับเข้าไปในบ้าน ทั้งระบบไฟฟ้า ท่อประปา แก๊ส รวมถึงสัตว์มีพิษที่อาจเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้าน หลังจากนั้นก็วางแผนก่อนซ่อมแซมบ้าน อีกอย่างคลื่นสึนามิอาจเกิดขึ้นได้หลายระลอกเราควรรอประกาศจากศูนย์เตือนภัยก่อน จึงสามารถกลับลงไปที่ชายหาดได้
จากภาพข่าวเหตุการณ์สึนามิครั้งนั้น ก็สร้างความเสียหายกับอาคารบ้านเรือน โดยเฉพาะโรงเรียน ต้องหยุดเรียนกันยาวเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว ช่วงนั้นเด็กนักเรียนต้องหยุดเรียนกันยาว ด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์สร้างโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ขึ้นหลายแห่ง เพื่อช่วยเหลือนักเรียนและบุคลากรครูที่ได้รับผลกระทบจากคลื่นยักษ์สึนามิในครั้งนั้น อาทิ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบห้า จังหวัดพังงา และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบหก จังหวัดภูเก็ตนะครับ นอกจากนี้ในหลวงรัชกาลที่สิบ ทรงสืบสาน รักษา แและต่อยอด โดยให้ความช่วยเหลือบรรเทาทุกข์แก่ผู้ประสบภัยเสมอมา โดยพระราชทานพระราชทรัพย์จำนวน สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท ในการสร้างศูนย์พักพิง ร่วมใจอุ่นไอรัก สิบสอง แห่ง ซึ่งเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้ประสบภัย ในจังหวัดที่มีพื้นที่ติดทะเล ครอบคลุม เจ็ด จังหวัด มีจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดสงขลา จังหวัดปัตตานี และจังหวัดนราธิวาส
พระองค์ทรงเป็นที่พึ่งพิงของคนไทยเสมอมาเลยนะคะ นี่ถ้าฉันต้องอยู่ในเหตุการณ์สึนามิในวันนั้น ฉันคงไม่รอดแน่เลย
ทำไมล่ะ อย่าไปคิดอย่างนั้นสิ รู้ไหมว่ามีเด็กอายุเท่าๆกับพวกน้องๆเลย เขาสามารถช่วยชีวิตคนจากเหตุการณ์สึนามิครั้งนั้นได้เป็นร้อยคนเลยนะ
ใครเหรอครับ แล้วเขาช่วยยังไงครับ
เธอชื่อทิลลี่สมิธ เป็นเด็กผู้หญิงชาวอังกฤษอายุสิบขวบ เธอมาเที่ยวที่ภูเก็ตกับครอบครัวช่วงนั้นพอดี ในวันที่เกิดเหตุการณ์น่ะ ทิลลี่เขาสังเกตว่าน้ำทะเลในหาดเริ่มที่จะลดลงอย่างรวดเร็ว เธอจึงรีบบอกพ่อกับแม่และคนบนหาดให้รีบหนี ทำให้ทุกคนที่หาดนั้นปลอดภัย และไม่มีใครเสียชีวิตเลยนะ จากเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ทิลลี่ได้รับการยกย่องให้เป็นเยาวชนดีเด่น และได้รับฉายาว่าเป็นนางฟ้าแห่งหาดทรายด้วยนะ
นางฟ้าแห่งหาดทราย
นางฟ้าแห่ง หาดทราย
เห็นไหมว่าเด็กๆอย่างพวกเราก็สามารถเป็นฮีโร่ช่วยเหลือผู้คนได้เหมือนกันนะ
ขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่มากๆเลยนะครับ พวกเราได้ข้อมูลดีๆเพียบเลย
ยินดีมากๆครับ หวังว่าข้อมูลที่พี่เล่าไปจะเป็นประโยชน์กับเด็กๆนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ต้องขอบใจ DLTV ด้วยเหมือนกัน
นี่เป็นเพียงรายละเอียดความรู้เบื้องต้นที่เกี่ยวกับภัยพิบัติสึนามิเท่านั้นนะ ในเว็บไซต์ ดี แอล ที วี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือกรมทรัพยากรธรณียังมีข้อมูลให้ค้นหาอีกเพียบ ลองเข้าไปดูกันนะ
รับทราบครับ
รับทราบครับ สึนามิเป็นคลื่นยักษ์ที่ส่วนใหญ่เกิดจากการเคลื่อนตัวของพื้นมหาสมุทรในแนวดิ่ง ตรงรอยต่อของแผ่นธรณีอันเป็นแหล่งกำเนิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ หลังจากนั้นจะเกิดคลื่นยักษ์ซัดขึ้นชายฝั่ง ซึ่งอาจท่วมลึกเข้าไปบนแผ่นดินได้ไกลหลายร้อยเมตร หากเห็นว่าระดับน้ำทะเลลดลงผิดปกติ หรือได้รับการแจ้งเตือนจากเครื่องมือตรวจวัดที่ติดตั้งอยู่ในทะเลหรือมหาสมุทร หรือได้รับการประกาศเตือนภัย หรือหากสัตว์บางชนิดอย่างม้า วัว ควาย ตื่นตกใจ ให้ถือเป็นสัญญาณเตือนภัยสึนามิทันทีต้องรีบอพยพไปยังที่สูงที่ปลอดภัยทันที รอจนกว่าสถานการณ์จะยุติลง
โอ้ย ลมแรงมาก โอ้ย ทรายเข้าตาฉันเลย
ไปเถอะ รีบไปหาที่หลบที่ปลอดภัยกันก่อนเร็ว